สวัสดีจ้า หนาวบ่พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงสบายดีทุกคนเนาะจ้าเนาะ อากาศเย็นวอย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 หนึ่งเข่าพี่น้อง กำลังหนึ่งเข่า กวนหุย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  อืมยายเตรียมใบตองพี่น้อง ยายจะทำอะไรแม่ทำอะไร จะทำอะไรเตรียมใบตองนี่หนึ่งเข่านี่
ทำข้าวต้มปิ้ง
ฮะ
ทำข้าวต้มปิ้ง
โอ้ยายจะทำข้าวต้มปิ้งพี่น้อง ยายเตรียมใบตอง
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
อ่าข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง
บ่ได้ข้าวต้มปิ้ง
อืมยาย
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
อืม
ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวสองตรงนี้
ข้าวเหนียวหืมหอมมากเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่
ทุกอย่าง
ไก่แล้ว
ทำอะไรแตน
ทำอะไรแม่ข้าวเหนียวปิ้งนี่
มูนเขามูนเขา
กินมูนเขาทำข้าวเหนียวปิ้ง
มูลเขา
อืม มูนข้าวทำข้าวเหนียวปิ้ง
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำกะทิ
เอาตักใส่เป็น
อ๋อ
ใส่กับน้ำตาลใส่กับเกลืออ่ามาดูข้าวสุกแล้วนี่ ข้าวใส่ อึ๊บใส่ในน้ำกะทิ
ให้มันพอพอดี
โอ้ย
อึ๊บอืม เอาแม่
ใส่ตอนร้อนๆเนี่ย
เออเอา
คลุกเหรอ
เอาแม่เอาให้แม่ไปคลุกไปถ่ายแม่คลุก
เอามาอย่างนี้ไปไล่มันมีเหลวของมั่ง
อ่ะไหนเอามา
หอมเลย
หอมฉุยเลย
เอาฟ้าหมอมาสิ
อ่า
แม่ทำอะไรนะ
แม่มูนเขา
ไม่ไอ้ที่ทำอยู่คืออะไร คลุกนะ
ข้าวเหนียว คุกคุกคุกข้าวเหนียวมูนข้าวมูนข้าวเหนียว
อืม
ทำข้าวต้มปีกทำข้าว ข้าวเหนียวปิ้ง
เราจะทำข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้ก็คลุกอยู่
ข้าวเหนียว เออ ข้าวต้มปิ้งข้าวเหนียวปิ้งคลุกคลุกแล้วก็ปิดไว้ให้มันหนัด
อ๋อ
ยังคอยไปห่อ ให้มันให้มันกินดูดซึมกัน ก่อนน้ำตาลกับน้ำ
<laughs>
นี่ เอง
นะ
เนี่ย ใส่
ก๊อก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 
นี่
สูตรเด็ดต้องมีเคาะ
นี่ใส่เผือก
โอ้ใส่ไส้ด้วย
อืมเผือกไง
อ๋อ เผือกเผือกหลังบ้านเนี่ยนะ
เผือก
วันนี้คือ
เผือกค่ะเผือก เผือกที่เราไปซื้อมาจากตลาดนั่นแหละ
อ้าวนึกว่าเผือกหลังบ้านตัวเอ้ย
บ่เผือกหลังบ้านบ่มีเนี่ยมุนี่เขามุ่นแล้ว
ไม่ใช่ เผือก
เห็นหลังบ้านป่าเยอะแยะนึกว่ามี
มีเผือก
อืมน้ำหวาน
นึกว่ามีเผือก
น้ำหวาน
โอ้ยเผือกตลาด สูตรเด็ดได้หน่อยใส่เผือกด้วย
อืม
เผือกปรุงยัง
ปรุงเรียบร้อย
อ่าพร้อมเป็นไส้
ใส่เผือก
มีอะไรด้วยนะทำเป็น
อืม
มีกะทิน้ำตาล
ปรุงยังไง
อืม ขนม
เผือก ข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียว
สูตรแม่นกนะครับเนี่ย
ข้าวเหนียวปิ้งน่ะที่เอ็งกินอยู่ตลาดน่ะ
อ่าข้าวเหนียวปิ้ง
อืม
ข้าวต้มปิ้งแล้วแต่จะเข้าใจ
ข้าวเหนียวปิ้งอืมข้าวเหนียวปิ้งอ่ะเขาขาย
อืม
แม่คือเอาฟ้าหมอบังไว้ละ
<laughs> ไม่ได้ดอก อืม
ใส่ยางบ่มเลย
ถึงขั้นตอนห่อแล้วท่านผู้ชม นู่น แม่นกเราห่อแล้ว เนี่ยปานีตปานีต
<laughs> ใหญ่ ใหญ่พอละแม่ อืม
ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำ
แล้วก็ทำขายอันใหญ่ตามอยู่บางจริงที่เราซื้อกิน
บ่ เล็กนิดเดียว
น้อยน้อย
อันน้อยๆเนาะ
อ่า
อันนี้เราก็ย่างใช่ไหม
อันนี้ทำกินเองชิ้นใหญ่
อืม
ชิ้นเดียวอิ่มเลย
อืม
<laughs> ชิ้นเดียวอิ่มเลย หรือว่าชิ้นเดียวชิ้นเดียวเลิกเลย
ชิ้นเดียวเลิกเลย
เลิกเลย
<laughs> มีอยู่สองอย่าง
แม่ กินไม่ได้เนี่ย
อืมจับ
เออกินไม่ได้เลย
จับมาจับไปจับมาดู
กินไม่ได้เลย ไม่ผ่านเลย
ตากล้องนี่ก็สอนดีจริง
อืมเอาเอากล่อง
ๆข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ากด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 
พูดภาษาอีสานเด้
กดเข้าไป กดแน่นไหมเนาะ
กดแน่นก็ได้กดว่าแน่น
เออ หลวมๆอ๋อ
เออบัดไปย่างก็ อันนี้กดแน่นนี่มันจีเหนียวดีเลย
มันจะเหนียว
เอ
เหนียวเกินนี่
อย่างปิ้งมันจีมัน
มันกินแม่ต้องกดต้องกดให้มันเนี่ย
เออ
มันติแข็งดีอมป่อม
มันที่เป็นอมป่อมน่ะมันจีเออแข็ง
อ๋อ
แม่กดบนแน่น
อืม
สูตรมัน
เองไม่รู้ดอกเองไม่ค่อยทำของทำไม่เป็นสักอย่าง อาศัยดูเอา มันต้องอร่อยแน่นอนดูไปแล้ว
ดูจากลักษณะการทำเหรอ
<laughs> ดูจากลักษณะการทำแล้ว
จากการทำ
ต้องอร่อยแน่นอน
ดูจากการทำกินแล้วทิ้งเลยเนี่ย
กินแล้วทิ้งเลยหรือว่ากินแล้วกินต่อ
ข้าวเหนียวปิ้ง
เสร็จย่างเสร็จแล้วนี้
เดี๋ยวจะปิ้ง เมื่อวานได้ปิ้งนะนี่สดก็กินนะ
อ๋อจะไปปิ้งต่อ
ปิ้งต่ออีก
จับคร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 ับไปปิ้งไปปิ้งไปปิ้ง
อืม
อือหือ
และ
แล้วเราก็ไปปิ้งต่อ
นี่แล้วค่ะ
อ๋อ อะไรเนี่ยเชฟเปลี่ยนมือแล้วเหรอ
จ้าจะปิ้งแล้วนะจ๊ะ
อ่า อันนี้ถึง
ปิ้งแล้วขั้นตอนการปิ้งค่ะ
ขั้นตอนการปิ้ง
โอ้
โอน
อยาก
โอนมาให้ลูกสาวแล้ว อืม เราก็ปิ้งกันแบบ บ้านๆเออ
อืมปิ้งใช้อันนี้ปิ้งเอา
ขายได้ทุกอย่าง
ขายหน้าโรงเรียน
ขายตำบันแล้วขายหน้าโรงเรียนบ่ได้หรอก มันนานไม่มีคนทำหรอกลูกมัน
อืม
ขายแค่ ทำ ตลาดมีคนน้อย
โอ้ย ไม่
นิดเดียว
ไอ้แม้ยุคสมัยนี้เขาเขามีวิธีขาย
ออนไลน์
นะ
ขายออนไลน์
เราทำแล้วเราก็โพสต์
แต่ขนมอันแม่
เราก็ไปส่งเขา
ทำ ทำขายนี่เขาก็ขายออนไลน์
อ้าว <laughs> หายไปไหนหมดอ่ะ
นี่จะพลิกแล้วนะคะพลิกกลับด้านแล้วนะคะ
ทำไม อืมสุกแล้วเหรอ
ยังกลับด้านค่ะนี่กลับด้านนี่
ไม่อีกด้านที่พลิกนี่คือสุกแล้ว
ใช
ยัง
่
ยัง
วนเรื่อยๆ
วนไปเรื่อยๆอืม
อ๋อวน กลิ้งไปเนี่ย พลิกซ้ายพลิกขวา
ใช่เพิ่นว่าลืม
<laughs>
พลิกให้มัน กลับไปกลับมาไง
อืม
ไอ้ที่เต็มอยู่เมื่อกี้นี่คือ มันพลิก
จำหน่ายออกไปแล้ว
พลิกไม่ได้แล้วมีส่วนที่สุกไปแล้วอืมก็เลยเอาออกแต่ไอ้ที่สุกไปก็คือ
อ๋อ อ๋อ เอาให้มันสะดวก
ในการพลิก
เออโอเค
อืม นี่
ไม่งั้นมันจะสุกไม่เท่ากันเนาะ
จ้าเดี๋ยวรอ
อ่า ใกล้ยังแตนใกล้ยัง
อืม
ใกล้สุกยัง
ไก่แล้วไก่แล้วหอมแล้ว
หอมแล้ว
อืม นี่อันนี้น่าจะได้แล้ว
ลูกให้ใบตอง
ไหนเอามาโชว์หน่อย
ให้ใบตองมันเหลืองก่อนค่อย
ว่าสุกแล้วแหละเนี่ย
เอาให้ชัวร์นะ
เพราะว่าเราทำสุกหมดแล้วไงอันนี้เราย่างเอาความหอมไง
เหรอ
ใช่
อืม
มามาดูกันพี่น้อง
ไม่เชื่อเชฟใหญ่
นี่ตอนนี้ออกมาดู นี่
เชฟใหญ่ไม่อยู่เชฟรองจัดการต่อ
จัดการแล้วหิวหอมแล้ว เอานี้เนาะ
อ่าอ่าอันไหนล่ะสุก
อืม อันนี้แหละ
อ่าลองดู
มาลองพี่น้องมาดูกันค่ะ
มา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 
ดูกันนะคะ หอม
ข้าวเหนียวปิ้ง จะสุกไม่สุกมาลุ้นกันเลย
สุกค่ะ
สุกแน่นะ
อื
ปืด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 
ม อุ
อุ้ยใบ้ตอง
ยสวยงามไหมคิงอ่าดูพี่น้อง นี่
สุกแน่นะ
จ้ะดูเนี่ย
เอาเอาใกล้ๆ
เป็นไง
ท่านผู้ชม
เป็นไงน่ากินบ่ แหวก อืม
เอ้ยมี
อืม
มีควันขึ้นอยู่
มาทีนี้ จะชิมให้ดู
อ๋อ
โอ้ร้อนๆจากเตาเลยพี่น้อง อู้
ร้อนนะ
อืมร้อน กินร้อนๆอย่างนี้แหละพี่น้อง
ว้า <laughs> เอาเอา <laughs> ร้อนปาก อาหารหน้าหนาวต้องร้อนๆเข้าไว้อืม อบอุ่นร่างกาย
อืมพี่น้อง
อืมเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อ่ะเออเป็นไงรสชาติ อ่า อ้าว
หอม
หอมอีกแล้วหอมอย่างเดียวเลย
หอมหวานมัน
อืมอะไรหวานอะไรมัน
ข้าว
เผือกเหรอหรือว่าข้าว
ข้าว ข้าวกับเผือกออกปลาเล่มปลาเล่มแล้วมันก็หวานแล้วมันก็มัน
เนาะ
หอมกลิ่นถ่าน
อืมผ่านไหม
ถ่านแล้วก็หอมใบตองด้วย
ผ่าน นี่เลยครับ
อืม
ข้าวเหนียวปิ้งของแม่นกเนี่ยผ่านผ่าน
อืม
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลย ขายจนเลิกขาย อืม